สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ ครูจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าแอปตัวนี้เด็กๆทุกคนรู้จักกันดีเลย เพราะว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยใช้กันเยอะมาก เจ้าแอปพลิเคชันนี้ก็คือแอปพลิเคชัน LINE นั่นเองค่ะ แล้วหลังจากที่เด็กๆรู้จักเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้มากขึ้นแล้ว ครูจะพาทุกๆคนไปพับกระดาษเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก เป็นสติกเกอร์ไลน์ของเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามารู้จักความเป็นมาของแอปพลิเคชันนี้กันก่อนเลยค่ะ แอปพลิเคชัน LINE เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2011 ภัยพิบัติในครั้งนั้นทำให้สัญญาณโทรศัพท์มือถือถูกตัดขาด เหลือเพียงแค่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ทำให้ผู้ประสบภัยไม่สามารถติดต่อกับคนใกล้ชิด หรือว่าขอความช่วยเหลือได้ จึงได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันสื่อสารตัวนี้ขึ้นมา สำหรับในประเทศไทย LINE ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2557 ถือว่าเป็นตลาดสำคัญอันดับ 2 รองมาจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ คราวนี้เรามาดู LINE Character หรือเด็กๆอาจจะคุ้นเคยกับการเห็นสติกเกอร์ LINE มาแล้วก็ได้ค่ะ เด็กๆอาจจะรู้จักบางตัว บางตัวอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย วันนี้เราจะมาดูกันว่า LINE สติกเกอร์มีตัวอะไรน่ารักน่ารักกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกก็คือเจ้าหมีบราวน์ที่เด็กๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ต่อมาก็คือเจ้ากระต่ายน้อยแสนน่ารักที่ชื่อว่าโคนี่นั่นเองค่ะ ส่วนคนนี้ชื่อว่ามูน เจมส์ครับ ตามมาด้วยบอส ช็อกโก้ แซลลี่ เจ้ากบลีโอนาร์ด เจสสิก้า เจ้าหนอนเอ็ดเวิร์ด และตัวสุดท้ายเป็นเจ้าแพนด้าค่ะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆ พับกระดาษเป็นรูปพี่บราวน์กับพี่โคนี่น่ารักน่ารักกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง เริ่มจากกระดาษสีน้ำตาลสำหรับพี่บราวน์และกระดาษสีขาวสำหรับพี่โคนี่นะคะ สำหรับกระดาษที่เด็กๆเตรียมจะต้องเป็นกระดาษที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเราจะพับพี่บราวน์กับพี่โคนี่ไม่ได้ค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสหมายถึงสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันทั้งหมดเลย ให้เด็กๆเตรียมกระดาษขนาดที่เราต้องการ แต่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้นค่ะ อย่างต่อไปก็คือกาวนะคะ จะเป็นกาวแบบนี้ หรือจะเป็นกาวแท่งก็ได้ค่ะ ปากกาเมจิก สีดำ แล้วก็สีชมพู จะเป็นเมจิกแบบไหนก็ได้นะคะ กรรไกร อย่างสุดท้ายก็คือเศษกระดาษสีขาว เราใช้ไม่เยอะค่ะ เราจะเอามาใช้ทำแค่จมูกของพี่บราวน์เท่านั้นเองค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
หลังจากที่เราดูคลิปกันมาแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มพับกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆต้องเตรียมตามในคลิปเลยนะคะสำหรับของครูครูมีกระดาษอยู่1แผ่นค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจาก ลำดับแรกกันก่อนนะคะ เราเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราได้มานะคะ เอามุมฝั่งหนึ่ง ไปทับกับมุมอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับจากทางด้านฐานนะคะ ขึ้นมาค่ะ กะไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ กะดูกำลังดีแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอา มุมฝั่งนี้พับขึ้นมาที่จุดยอดฝั่งนี้ แล้วก็มุมฝั่งนี้ก็เอาขึ้นมาที่จุดยอดฝั่งนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราพลิกกลับด้านค่ะ กลับมาด้านนี้ เราจะเห็น บนนี้นะคะ ให้เราพับ ย้อนกลับเข้าไปด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาด้านเดิมค่ะเด็กๆ แบบนี้นะคะ พลิกกลับมา เราจะเห็นว่ามี มุมแหลมๆอยู่1 2 แล้วก็ 3 เราพับด้านนี้ทั้ง 3 ด้านเลยนะคะ พับเข้ามานิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ 1 2 แล้วก็ 3 ค่ะ ได้ทั้ง 3 ด้านแล้วนะคะ ทีนี้ตรงข้างบนนี้ค่ะ เป็นหูนะคะ เราจะพับด้านแหลมนี้ค่ะ ด้านแหลมนี้นะคะ เอาลงมาค่ะ แบบนี้ หูข้างที่1นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหูข้างที่2ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราพลิกกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาล่ะ เราจะได้หน้าพี่โคนี่แล้วนะคะ แต่ว่าหูของเขาค่ะ 1 2 3 4 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพับมุมไปด้านหลังสักเล็กน้อย เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หน้าพี่โคนี่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ปากกาที่เราเตรียมเอาไว้ สีชมพู แล้วก็สีดำนะคะ มาวาดหน้าพี่โคนี่กันดีกว่า เริ่มจาก ที่ตรงหูกันก่อนเลย เรามาใส่หูให้พี่โคนี่กันค่ะ แบบนี้นะคะ หูนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใช้ปากกาสีดำค่ะ มาวาดตานะคะ ได้ตาแล้ว จมูกแล้วก็ปากค่ะ
วาดเป็นวงกลมนะคะ ลากลงมา แล้วก็วาดปากค่ะ
หลังจากนั้นก็ใช้ปากกาสีชมพูเหมือนเดิมค่ะ มาวาดรอยยิ้มให้พี่โคนี่กันนะคะ
ถ้าเรามีปากกาสีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งสองสีเลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่แก้มให้นิดนึง พี่คนนี้ก็จะน่ารักขึ้นอีกค่ะ เป็นยังไงคะ
เราได้พี่โคนี่เรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ได้พี่โคนี่1ตัวแล้ว ส่วนพี่บราวน์นะคะ เราพับเหมือนกันเลย แต่เราใช้กระดาษสีน้ำตาลค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาตกแต่งพี่บราวน์กันค่ะ เมื่อเราพับกระดาษออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็ตัดเศษกระดาษสีขาวที่เราเตรียมเอาไว้ ให้เป็นรูปวงรีนะคะ แล้วเราก็เอามาติดลงไปค่ะ
เอามาติดกันนะคะ เด็กๆจะใช้กาวยูฮูที่เป็นกาวแท่งก็ได้นะคะ หรือจะใช้กาวแบบนี้ก็ได้ ได้ทั้งสองแบบเลย แล้วเราก็ติดลงไปค่ะ
ก็จะได้จมูกพี่บราวน์แล้ว เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาตกแต่ง ใส่ตาใส่จมูกให้พี่บราวน์กันค่ะ
ใส่ตาก่อนเลย หลังจากนั้นก็เป็นจมูกค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้
เราก็จะได้พี่บราวน์แล้วค่ะ ก็จะออกมา เป็นแบบนี้เป็นพี่บราวน์อันนี้ก็เป็นโคนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้พี่บราวน์กับพี่โคนี่เอาไปตกแต่งโต๊ะหนังสือ หรือว่าเอาไปตกแต่งที่หัวเตียงของเด็กๆก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เด็กๆได้พี่บราวน์กับพี่โคนี่กลับไปเป็นเพื่อนแล้ว ในช่วงเรียนออนไลน์ถ้าเบื่อเบื่อออกจากหน้าจอเรามาพับพี่บราวน์กับพี่โคนี่กันนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย